วิธีถอดหนึ่ง ดึงออกดึงแผ่นที่หนึ่ง ออก แผ่นที่สองจะเป็นแบบนี้แผ่นที่สองดึง แพทเทิร์นออก ดึงแพดออกเอาทุกอย่างออก หลังออกจากออกทุกอย่างเสร็จก็ดึงแผ่นที่หนึ่งขึ้นแผ่นที่สองขึ้น แผ่นที่สามขึ้น แผ่นที่สี่ โดยการ ดึงเครื่อง ขึ้น กล่องทิ้งไว้แค่ แผ่นที่กล่องทิ้งไว้แค่แผ่นที่สี่ กับแผ่นที่ห้า ไปเป็นวิธีใส่ โดยใส่เครื่อง defib ลงไป ให้มีแผ่นที่สี่กับแผ่นที่ห้าอยู่ การใส่เครื่อง defib ใส่ให้ลงล็อกล็อกจะเป็นประมาณนี้ ก็กดลงไป แล้วก็ใส่แผ่นที่สามลงไป หลังจากใส่แผ่นที่สามก็ใส่แผ่นที่สองต่อ แบบใส่หัวตรงแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ยัดลงไป แล้วก็ใส่สาย อี เค จี ใส่ช่องนี้ ยัดลงไป สายเคเบิลใส่ช่องนี้ แพทเทิร์น ใส่แบบนี้แล้วก็ยัดลงไปให้ตรงๆเอาลงไปอีกเอาลงไป ให้อยู่ประมาณนี้ แล้วใส่แผ่นที่หนึ่ง โดยการ จ่ายไฟขึ้นข้างบน ให้ลงล็อก พอดี นี้โอเค อันนี้คือเป็นการ เซต แล้วก็ใส่ โดยการเอาหัวลงไปข้างล่าง นี้ให้มันล็อกไว้ แล้วก็ใส่สายไฟเข้าไป แบ่งนิดนึง ปิดฝา วิธีเปิดก็กด ปลดล็อกมาทางขวามือ แล้วกดสองข้างพร้อมเดียวกันจะเป็นแบบประมาณนี้ทั้งสองข้าง